สวยเลยครับนี่ครับ ตัวใหญ่เลยครับ นี่ครับผม ไม่ใช่ปลาหัวเขียนนะครับ ไม่รู้ปลาอะไรครับตัวนี้ตัวสวยเลยครับ นี่ครับ ตัวแรกนะครับ ปลาอะไรไม่รู้ครับ ลองตีฝั่งนี้ดูบ้างครับ ตีไม่ได้ครับ กระชากเลยครับผมเอา มาไปเกี่ยวเฉย กระชากเลยนะครับเมื่อกี้ เกี่ยวแล้ว กระชากเหยื่อเลยครับเมื่อกี้ เกี่ยวหินแล้วครับ โอ้พาไปเกี่ยวอีกแล้ว เกี่ยวอีกแล้วครับ หลุดแล้วครับ ไม่รู้ติดปลามาด้วยหรือเปล่าครับ เหมือนติดปลามาด้วยครับ อ่าติดปลามาด้วยจริงๆครับผม ปลาอะไรอ่ะปลาเก๋าครับตัวเล็กนิดเดียว อืมติดปลาเก๋ามาด้วยครับเดี๋ยวปล่อยครับตัวเล็กไปครับผม โอ้ เอาสายฟ้า ตีถึงก้อนหินข้างหน้านั้นเลยครับ เสี่ยงดวงดูสักครั้งครับ ดูครับ อยู่ครับผม ต้องเสี่ยงดวงนะครับ เอ้า โอ้เป็นปลาจวดใหญ่ครับผม สวยงาม นี่ครับ เป็นปลาจวดตัวใหญ่เลยครับ ต้องเสี่ยงดวงตีไปถึงหินนั่นเลยครับผม นะครับ ปลาจวดนะครับ ตัวสวยเลยครับ อืม ดูครับ โอ้ตัวนี้เป็นปลา คุดคุ้นมุดสังครับผม คุดคุ้นมุดสังนะครับไซส์สวยเลยครับ โอ้ คุดคุ้นมุดสังครับผม โดนขโมยกุ้งหมดแล้วครับหนู ตัวขโมย หั่นกุ้งเอาไว้น้องขโมยหมดเลยครับแย่ไปแล้ว เราเหลือ กุ้งไม่กี่ตัวแล้วด้วยครับ จะหมดแล้วครับกุ้ง โดนขโมยอีก ต้องหั่นทีละชิ้นไว้แล้วครับไม่งั้นโดนขโมยครับผม โอ้อยู่ครับ ปลาน่าจะกินอยู่นานแล้วนะครับแล้วก็พาสายออกครับผม พาสายวิ่งไปหาก้อนหินผมเข้าใจว่าน้ำพานะครับ กินอยู่นานแล้วจริงๆด้วยครับผม นี่ครับอ้าว ปลากระเป้า ในที่สุดเราก็เจอ เรียบร้อย อืม มาแล้ว เจอจนได้ครับผมเดี๋ยวตัดปล่อยนะครับ มาไปแล้ว ปลากระเป้าครับ พี่สายัน สายันสัญญา ปลากระเป้าครับผม ดู เดี๋ยวตัดปล่อยครับ พี่เป้า ไป สี่โมงครับ ห้าโมงครับไม่ใช่สี่โมงครับผม น้ำขึ้นแล้วนะครับต้องกลับแล้วครับวันนี้ผมได้ปลาห้าตัวไม่ซ้ำกันเลยนะครับ มีปลาปลากระเป้า มีปลาเก๋าปล่อยไปแล้วครับแล้วก็มีตัวนี้เป็น ไม่รู้ขุดไม่รู้หัวเขียนไหมครับผมไม่แน่ใจแล้วก็ปลาจวด แล้วก็นี่ครับ คุณคุณมุดสังปลาจวดปลาอะไรไม่รู้ครับ นี่ครับปลาแล้วครับวันนี้กลับก่อนนะครับขอบคุณที่ติดตามชมครับสวัสดีครับ สามตัว